ครัวยิ้มเลยนะ
ครับ
อ่ะสวัสดีถั่วเขียวก่อน ยินดีด้วยวันนั้น โอ้โห ถือว่ากลับมากี่ไฟต์แล้วสองไฟต์อ่ะสามไฟต์
สามกรุงเทพสามไฟต์ครับ
ชนะกี่ไฟต์
ชนะสองครับ
โอ้โห ได้ฉีดทุกไฟต์นะ
ครับผม
ล่าสุดนี้ก็ห้าหกหมื่นนะ
ครับผม
เออทีมงานพี่ชูเขาเอ้าโคชิเอ้า
สวัสดีครับ โค้ช
good morning ก่อน good morning ก่อน good morning
Good morning ครับ
อ่า พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไง สวัสดีตอนเช้าอะไร
สวัสดีครับอ่า こんにちはครับ
อ่า อ่าโคนิจิวะอ่าเอาตัวเขียวซ้อมอยู่กับถั่วเขียวไหม
ครับ
ซ้อมอยู่ด้วยกันครับ
อยู่ซ้อมมาหลายวันไหม
ก็ซ้อมก็ซ้อมพร้อมกันครับ
พร้อมๆกัน
เกือบเดือนครับ
เขาเป็นเขาเป็นมวยฝีมือนะ
ครับ
สูงเขาสูงเท่าไหร่สูง
ส่วนเอ่อร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหก
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
เอ่
เวทเวท
อห้าสิบเอ็ดกิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดนะฮะพอเช้าเป็นไงถ่ายรูปใครสูงมาถ่ายยัง
ถ่ายครับตัวสีครับ
สูสีเขามีอาวุธเด็ดอะไรบ้างตัวเกียว อย่างเช่นว่าเขามีเขามีครบนี่
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะหมัดศอกเข่าอะไรได้หมดล่าสุดเขาชนะใคร
ครับผม เอ่อลังสิตชนะชนะ
น่าจะชนะครับ
อ่าชนะ
ชนะใคร ชื่อชื่อผู้ชก
อ่าคิตติป๊อปครับ
อ่า แล้วก็อีกอีกสองไฟต์เป็นไง อีกสองไฟต์เป็นไงบ้างชนะไหม
ไฟต์สองไฟต์หลังชนะใครเพชรสีดำ
ซองเพชรสีดำครับ
สีดำ
อ่ะหนึ่งขุนหาร
คุณฮันครับ
อ๋อชนะ ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย ในในไทยเนี่ย
สามสี่ไฟต์ครับ
สามสี่ไฟต์นะ โอ้โห อายุเท่าไหร่ how old
สิบห้าครับ
สิบห้าโอ้โห
ครับ
เอาฝากแฟนคลับ Japan
ครับ
Thailand
ครับ
around the world เอาโอเค
ครับ
เอาเลยเชียร์เอา
ขอบคุณครับอ่า今日の試合、えっと、今日も勝つので応援よろしくお願いします。
โอเคครับนี่เนื้อตัวครับปึ๊กไม่ปึ๊กครับหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยให้กระทางบ้านดูหน่อยนี่ครับอ้าวอ่านี่โอเค
ขอบคุณครับ
จากเกเวนิสโอเค good luck นี่
ครับ
ครับบังไฟโก้ครับชายมงคลลึกครับ
บังไฟโก้ช่างนุ่นศรีตะเกต แต่ว่าไปอยู่กับเสียก๊อฟนะ
ใช่ครับ
ซ้อมที่เดียวกับมังกรเพชรอะนะกี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
เราเคยชกกับญี่ปุ่นไหม
ไม่เคย
เห็นคลิปเขาไหม
ก็เห็นมันผ่านครับ
เขาก็ครบเครื่องอะนะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างไอ้ญี่ปุ่นตัวนี้
ก็มีความเร็วมีหมัดครับ
มีหมัด เราก็มี
นี่
เราเราเสริมหมัดไหมรอบนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้
กล่าวว่าทุบญี่ปุ่นไหมวันนี้
ถูกครับ
ทุบนะแล้วว่าเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่ปอนด์หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้ว
ร้อยสองนี่เราล่าสุดเราชกร้อยสองไหมหรือร้อยอะไร
ร้อยปอนด์ครับ
อันนี้มันเหมือนปล่อยขึ้นมาใช่ไหม
ปล่อยมา
ก็ไม่ต้องคุมต้องอะไรเลยเลย
ก็คุมนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครั้งแรกไหมร้อยสองเนี่ย
ไม่ครับ ครั้งสองครับเอ่อไฟแรกต่อยกับ ดอกไม้ไฟครับ
ผมก็เคยเคยชกมาแล้ว แต่ว่าทีต่อทีมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะร้อยสองมันมันใหญ่นะ เอาละเราสูงสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
ปล่อยปล่อยครับ
น้ำหนัก ปล่อยปล่อยสี่แปด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
เก้าปีครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
ที่
รังสิต
วันนั้นชนะใคร
นิวสยาม
วันนั้นร้อยปอนด์ใช่ไหมหรือว่าอ่าเวทที่ดีที่สุดคือร้อยปอนด์นะ
ใช่ครับ
อันนี้ร้อยสองมันใหญ่หน่อย แล้วก็อีกสองไฟต์เป็นไง ชนะหมดไหมหรือว่ายังไง
ก็แพ้ดอกไม้ไฟมาครับ แล้วก็ชนะอ่าจำไม่ได้ครับ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
นาน
อ่า วันนี้ร่างกงร่างกายปึ๊กแน่นอน
ดีครับ
นี่ร่างกายคู่แรกนะ อ่าเป็นคนจากจังหวัด
มุกดาหารครับ
อ่ะมุกดาหาร ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
อ่าแฟนครับ ทางบ้านช่วยเชียร์ด้วยครับ เย็นนี้ครับคู่แรกครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังนะ โอเคโชคดีน้องชาย